เดินต่อไปที่สถานีรถไฟ นะครับ เออ เออ เดินไปที่สถานีรถไฟกัน นะครับ อืม ก็สายๆแล้วคนร้านก็จะเก็บไปหมด นะครับ อันนี้เราเดินไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดูครับ นะครับ ก็จะมีร้านน้ำเนี่ย รถผลไม้ นะครับ นี่ครับสถานีรถไฟอยู่ด้านหน้า นะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูที่สถานีรถไฟนิดนึง งานนครปฐมเมืองอาหารปลอดภัยนะครับ มีวันที่เจ็ดถึงที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ นะครับ
น้ำจิตน้ำใจแรงศรัทธาบารมีจากท่านผู้มีเกียรติ
นี่ครับอันนี้เรานี่เราเดินออกมาข้างนอกครับเป็นอีพีต่อไปนะครับนี่เราเดินมาด้านนี้
ต้องจิตมาดูกุศลบารมีของท่านเป็นเป็นมิตรเป็นภัยของท่านนะท่านนะ
นะครับ เราเดินออกมาจากงานแล้ว นะครับ
ขอให้มีแต่
โอ้ยเดินข้ามถนนตรงนี้ นะเมื่อกี้ตรงนี้ครับมีการเอ่อ แห่ของคณะ พวกสิงโตครับเมื่อกี้เรามาถ่ายไปนะ นี่ครับเมื่อกี้เราข้ามมาแล้วรถเยอะเมื่อกี้นี้ เอออันนี้เราข้ามมาตรงนี้แล้วเดิน เส้นทางนี้ เดี๋ยวเราจะไปตรง สถานีรถไฟครับ ครับ ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงตอนเช้าๆนะของจะเยอะครับของขายจะเยอะ อันนี้มันจะเป็นช่วงบ่ายแล้วครับ ครับ ก็ ถือโอกาสเก็บบรรยากาศ ให้ เอฟ ซี ดูครับ นะครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นก็จะเป็น ตลาดสดครับ ตลาดสด นะ ด้านนี้ก็จะเป็นตลาดเหมือนกันครับเป็นตลาดสดเหมือนกัน เดี๋ยวลองเดินเข้าไปนิด ครับ ในตลาด เดินเข้ามาดูในตลาด อืม ของมีขายเยอะแยะครับ ในตลาดก็มีของขายเหมือนกันครับเนี่ย นี่ครับตลาดนครปฐมนะครับ นี่เป็นตลาดสด สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครับ นี่ครับ เรา มอเตอร์ไซค์ขอทาง เดี๋ยวเราเดินมาด้านนี้เลยครับ เดินเล่นในตลาด นะครับ ครับในตลาดนะครับ เขาจะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลย นะ อันนี้ภายในตลาดนะครับ อืม อืม ไม่รู้เดินออกได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวมีช่องทาง ครับก็มีของขายประมาณนี้ ขออนุญาตครับโทษครับ <laughs> นี่ครับขออนุญาตพี่เขาเดินผ่าน <laughs> โอ้นี่ครับเราเดินออกมาตรงตรงช่องนี้ครับ นี่ครับ ก็เก็บบรรยากาศ เราเดินไปที่สถานี ครับครับ นี่ครับเราเดินออกจากตลาดมานะครับออกมาตรงโซนนี้ครับ นี่ครับ ก็จะโผล่ตรงด้าน สถานีเหมือนกันนะครับ นี่ ออกมาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานไปครับ ต้องระวังรถนิดนึง ครับ เดินข้ามสะพานมา เดินข้ามทางม้าลายครับเดี๋ยวเราจะไปข้ามคลอง รถเยอะ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นท่ารถบขสครับนี่ครับ เดี๋ยวถ้าใครจะมา ครับบขส ครับบขสไป สายใต้นะ ท่ารถบขสครับนี่ครับ ครับแล้วตรงนู้นก็จะไป เอ่อ สถานีรถไฟครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปครับ นี่ รถค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ครับนี่ครับสะพานยักษ์ครับนี่ครับ จะไปสถานีรถไฟครับเนี่ย อันนี้ก็มีป้ายบอกนะสถานีรถไฟครับ ทางไปสถานีรถไฟสะพานยักษ์ เดี๋ยวเราเดิน ไปครับข้ามไป ไปที่สถานีรถไฟกันนะครับ เนี่ยถ้าใครอยากจะมารถยนต์ก็รถบัส สะพานเจริญศรัทธาครับเนี่ยครับ น้ำเต็มเลยครับเนี่ย เรียกอย่างว่าสะพานยักษ์ครับ ครับ แอดมินเรียกสะพานยักษ์ครับนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนไป รถค่อนข้างจะเยอะต้องระวังรถนิด นี่ครับบขสจอดอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับบขสจอดตรงนี้ นะ นี่ครับเราเดินข้ามมาแล้วครับนี่ครับ เราเดินข้ามมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินต่อครับ เดินต่อไปที่สถานีรถไฟ ครับ เออ เดินไปที่สถานีรถไฟกัน นะครับ ถ้าสายๆแล้วคนร้านก็จะเก็บกันหมด ครับ อันนี้เราเดินไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดูครับ นะครับ เออก็จะมีร้านน้ำเนี่ย รถผลไม้ นะครับ นี่ครับสถานีรถไฟอยู่ด้านหน้า ครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูที่สถานีรถไฟนิดนึง นะครับ เดินมาเรื่อยๆ ต้องระวังรถนะครับ เพราะรถก็จะวิ่งไปเรื่อย เราก็ต้องระวังนิดหนึ่ง นี่ครับ สถานีรถไฟนครปฐม นี่ สถานีรถไฟนครปฐมครับ นี่ครับ บรรยากาศสถานีรถไฟนครปฐมนะครับ
Our hearts beat
ครับเมื่อกี้เราไปเดินไปเช็คเวลานะครับ
to the city streets.
เช็คเวลา
We began to feel the fire.
ไม่มีรถ มีเย็นนะครับ ครับมีรถตอนเย็น
We rise like
นี่ครับนี่บรรยากาศ
tall buildings
บรรยากาศที่สถานีนครปฐมนะครับ
as the chemicals, they take us higher.
ครับ
The night's young
บรรยากาศที่สถานีนครปฐม
and it's just begun as she puts her hand in
ครับ เดี๋ยวเราขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ นะครับ
Wanna dance to
เพราะรถ มันมีก็เย็นมาก เดี๋ยวเราไปนั่งบขสดีกว่านะครับไปนั่งรถบัส กลับกรุงเทพกันครับ
Never stop.
ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องลุงกับป้าพาไปทำ ครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.